ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้มีเหตุด่วนเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากพ่อตาทองสุขเนาะค่ะเปลี่ยนตัวเลขเบิดทุกโตเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแอดก็เลยได้ฝ้าวลงคลิปให้พี่น้องปองปายได้เบิ่งได้ชมไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้เนาะคะบ่เคยเห็นพ่อตาเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขแบบด่วนๆแบบนี้จักเทื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เปลี่ยนนะคะทั้งเลขหลัก เลขหลัก ก็เปลี่ยนเลขจับคู่ก็เปลี่ยนค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ ก็เลยได้เฝ้ามาลงคลิปลงข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสำหรับเลขพ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับเลขหลักเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่ แคปหน้าจอบ่เป็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมเตรียมสมุดปากกาไว้เนาะค่ะแอดสิทวนให้รายละเอียดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับ โค้งสุดท้ายที่ตาทองสุขเปลี่ยนสายฟ้าแลบเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขหลักมี สี่มีเจ็ดมีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะมีสี่มีเจ็ดมีหนึ่งมีห้ามีศูนย์ค่ะพี่น้องเลขหลักนะคะ แล้ววันนี้เลขจับคู่ค่ะพี่น้องค่ะเลขจับคู่มีศูนย์สอง ศูนย์หกศูนย์แปด ห้าสอง ห้าหกค่ะพี่น้อง ห้าแปด สี่สองสี่หกสี่แปดค่ะ ทั้งหมดเลขจับคู่มีเก้าคู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อตาสิเน้นที่ วงกลมแค่สามชุดค่ะพี่น้องมีห้าสองห้าหก สี่แปดค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้เปลี่ยนแบบนี้มื้อเช้าก่อนเลขออกแอดสิเดินทางไปเฮือนเพิ่นอีกสิลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังบ่อีกตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ตามในคลิปไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าฟ้าวลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะถ้าลงทุนนี่แย่พี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขแบบนี้ถือว่า เอฟ ซี ผู้ที่ลงทุนไปแล้วนี่ถือว่า เป็นที่คิดยากไว้ท่าแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าบางท่านเพิ่นก็ได้ลงทุนไปแล้วเนาะค่ะบางท่านก็ ยังบ่ลงทุนก็ดีไปแต่ว่าผู้ลงทุนไปแล้วนี่ตี้พี่น้องค่ะมันสิแย่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะทวนอีกรอบนึงนะคะพี่น้องเลขจับคู่ ทั้งหมดมีเก้าคู่ ค่ะสำหรับเลขจับคู่เนาะค่ะพี่น้องมีศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด สี่สอง สี่หก สี่แปด วงวงกลมเนาะค่ะพี่น้องค่ะจุดนี้ตามจุดหน่อยจุดหลายเลยเด้อพี่น้องเด้อวงกลมไว้สามคู่มีห้าสอง ห้าหก สี่แปดค่ะพี่น้อง บัดนี้สำหรับเลขไม่มาด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้เลขบ่มานำกันมีสอง มีสามมีหกมีแปดมีเก้าค่ะพี่น้องเลขไม่มาด้วยกันมีสองมีสามมีหกมีแปดมีเก้าค่ะพี่น้อง กะมันก็สิข้ามหัวไปหากันนั่นแหละค่ะตามเพิ่นเว้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็บัดนี้โตกันค่ะพี่น้อง โตกันนี่มีเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดค่ะพี่น้องแล้วก็ห้าสาม สี่สามค่ะพี่น้อง เลขกัน เลขกันนี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคู่ค่ะพี่น้องเลขกันรวมทั้งหมดทั้งมวลเป็นสิบเอ็ดคู่ โอ้เว้าผิดเว้าผิดพี่น้องกราบขอโทษขออภัย เลขจับคู่ประกบคู่มีเก้าเนาะค่ะมีเก้าคู่แล้วอันนี้ก็ หาคู่เป็นสิบสิบสี่คู่ค่ะพี่น้อง สิบสี่คู่ไปกลับก็ลองมึงเนาะพี่น้องเนาะลองมึงเด้อค่ะ แล้วก็สำหรับเลขที่เพิ่นเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขที่เพิ่นเน้นมีเจ็ด ตัวกันนี่เน้นที่เจ็ดหกกับเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องตัวกัน วงกลมสอง ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสิประหยัดงบประมาณก็สิซื้อตั้งแต่วงกลมก็ได้เนาะค่ะพี่น้องแต่ก็สิกันฮักพี่เสียดายน้องอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นลงมาจังซี่เนาะ แต่ว่าเลขพิเศษนี่คือว่าสิเอาแต่เลขพิเศษนี่ก็เอาโลดเด้อพี่น้องค่ะสิบห้าตัวเดียวโดดๆเลขพิเศษว่าซั่นค่ะพี่น้อง ค่ะเพราะว่าสิบห้านี่แอดมักนำค่ะพี่น้องเบิดทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็สิมักอยู่สิบห้านี่ล่ะค่ะพี่น้องนำเพิ่น ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เลขมันหลายหางเด้อพี่น้องค่ะก่อนสิ ลงทุนก็เอาไปพิจารณาให้รอบคอบก่อนนะคะพี่น้องเลขหลายตัวแบบสี่ ไปกลับถ้าไปกลับล่างบนเนาะค่ะพี่น้องถ้าไปกลับ ลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องว่าผิดกราบขอโทษขออภัย ถ้าหยิบลอตเตอรี่ก็สิ หยิบจักใบล่ะพี่น้องถ้าเทิงกลับไปกลับมาเนี่ยมันก็สิหยิบหลายใบเติบเด้อพี่น้องถ้าจังใดก็ คัดเอาเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮาตัวมักตัวใดเฮาก็ค่อยคัดเอาถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ผ่าน ถือว่าเบิ่งเป็นแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าเลขทุกโตเขาได้ลดได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาสิ ยึดมั่นถือมั่นหลายก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่ผู้เขาเจ้าหมุนอยู่หกคนเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เบิ่งไว้ เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเด้อพี่น้องอย่าไปจริงจังอิหยังมากมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาโตที่ว่าเฮาสิประกบคู่เลขหลักกับเลขบ่มานำกันเฮาสิจับไปใส่กันนั้นได้อยู่ค่ะพี่น้องหรือว่าพ่อแม่สิพ่อแม่พี่น้องสิมักตามพ่อตาทองสุกก็ซื้อตามพ่อตาทองสุกก็ได้หรือว่า เบิ่งเพื่อไปศึกษาจังซี่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าโอ้ยแอดว่านี่ ห่วยขายข้าวทั้งเราเบิดเราก็บ่เบิดเด้นี่พี่น้องมันสิหลายคู่เกินไปพี่น้องก็เอาไปพิจารณาตัวที่มักเข้าค่อยลงทุนตัวที่บ่มักเข้าก็บ่ลงทุนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าแนวทางทุกอย่างนี่มันหลุดได้ เขาได้หลุดได้ค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้หลุดได้หรือว่ามันสิมาทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไปบ่ได้ก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมันก็บ่แน่นอนเสมอไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะบัดนี้แอดสิทวนให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะค่ะพี่น้องฟังอีกรอบนึงเลขหลักเนาะค่ะพี่น้องหาผู้เพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะหาเพิ่นขยายบ่เป็นเนาะค่ะ กะกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องเว้าเองนะคะอันนี้มันเป็นด่วนสายด่วนจากตาทองสุกเลยเนาะค่ะพี่น้องมันก็เลยต้องเว้าเอาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเลขหลัก ของพ่อตาทองสุกสิมีสี่มีเจ็ดมีหนึ่งค่ะพี่น้อง มีห้ามีศูนย์ค่ะเลขหลัก แล้วบัดนี้เลขประกบคู่มีศูนย์สอง ศูนย์หกศูนย์แปด ห้าสองห้าหก ห้าแปด สี่สองสี่หกสี่แปดค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นวงแค่สามวงเท่านั้นนะคะพี่น้องวงแค่สามตัวก็มีห้าสองมีห้าหกแล้วก็มีสี่แปดค่ะพี่น้องที่เพิ่นวงไว้ เฮาสิเอาแต่ตัววงก็เลือกเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เลขบ่มานำกันเนาะค่ะพี่น้องเลขไม่มาด้วยกันมีสองมีสามมีหกมีแปดมีเก้าค่ะพี่น้อง มีสองมีสามมีหกมีแปดมีเก้าค่ะเลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ก็เลข โตกันห้าคู่นำกันเนาะค่ะพี่น้องห้าชุด ห้าชุดนี้ยังบ่ได้กลับเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือห้าชุดที่เพิ่นจับมา มีเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดแปด ห้าสาม สี่สามค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นวงกลมอยู่ที่ เจ็ดหกกับเจ็ดแปดค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมักก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แล้ววันนี้ตัวเลขพิเศษนี่ค่ะตัวนี้พิเศษสงสัยสิพิเศษอีหลีค่ะพี่น้องหนึ่งห้า เลขพิเศษหนึ่งห้าเพิ่นนี่วงกลม ค่ะพี่น้องเขาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเพราะว่าพ่อตาเพิ่นนี่สิ บ่ว่าสิเป็นเลขไม่มาด้วยกันกับเลขหลักนี่มันสิมักกี่ร้อยไปหากันก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากัน จังใดก็ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะเดี๋ยวมื้อเช้าแต่เช้าแอดสิไปย้ำอีกเทื่อนึงว่าเลขสิอยู่ตัวนี้บ่เนาะค่ะพี่น้องหรือว่าสิเปลี่ยนสิแปลงแนวใดอีกบ่เนาะค่ะพิจารณาก่อนลงทุนไต่ตองให้ถี่ถ้วนก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถูกผิดกะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางเทื่อเฮาอาจสิเบิ่งว่าไปศึกษาเบิ่งว่าเลขตัวใดเป็นตามาหรือบ่เป็นตามาเนาะค่ะพี่น้องเอาไปวิเคราะห์ไต่ตอง ซอยกันเนาะค่ะพี่น้องหรือว่ามันไปตรงกันกับเฮาบ่ เฮามักบ่เนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮามักเฮาก็ค่อยลงทุนถ้าเฮาบ่มักเฮาก็ ถือว่าเบิ่งแล้วผ่านเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะทางช่องก็เห็น ทางแฟน เอฟ ซี นี่เนาะค่ะหลายๆท่านก็ชื่นก็ชอบในเลขเราอยู่ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ หวังว่า พ่อแม่พี่น้องสิมีโชคมีชัยเนาะค่ะสำหรับเลขพ่อตา เพราะว่าช่วงนี้สงกรานต์เนาะค่ะพี่น้องได้รีเว้าในรถค่ะพี่น้องเพราะว่าเสียงเพลงรอบข้างรอบแอวมีแต่เสียงเพลงเปิดดังแฮงพี่น้องก็เลยได้สตาร์ทรถเว้าเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อมันก็เลยในรถมันก็สิเสียงรถรบกวนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่าอยากแจ้งข่าวให้พี่น้องป้องไปได้เห็นนำกันเนาะค่ะว่าเลขตาทองสุขเปลี่ยนยกสุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อถูกผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทางช่องก็อยากให้พี่น้องทันข่าวเนาะค่ะก็เลยได้ฟ้าวลงให้เบิ่งเนาะค่ะมันอาจจะบ่สะดวกปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอให้คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางนี่ก็เข้าได้หลุดได้เนาะค่ะ วิเคราะห์ไต่ตองให้ถี่ถ้วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ให้มีความสุขความเจริญใส่สงกรานต์ปีใหม่เฮานี่เนาะค่ะให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ